ว้ายอีนางยายถืกเลขยายถืกเลขยายถืกเลขอีนางยายถืกเลข พี่น้องเอ้ยเอิ้นเอายายนะยายถืกเลขยายถืกเลขยายถืกเลขเด้อยายถืกเลขอีนางมึงอยู่ไสมึงอยู่ไสอีนางมึงอยู่ไสยายถืกเลขไปบอกพยาบาลให้ยายเนี่ยไปบอกพยาบาลให้ยายนะยายถืกเลขยายถืกเลขยายถืกเลขไปบอกพยาบาลเลยไว้ไว้ไว้ ยายยายยายเป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังงนี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็ซอกตายลงนี่ดอกค่ะใจเย็นเย็นเจ้าเป็นหยังงนี่ โอ้ย อีหลีนี่อีหลีนี่ยายถูกนี่ยายถูกยายถูกนี่นี่นี่ยายถูกนี่ยายถูกเลขนี่สิกินหยังมื้อแลงสั่งมาเลยยายจ่ายเองยายจ่ายเองยายจ่ายเอง บุยบุยใจแง่ใจสปอร์ตไทยวะเนาะยายเอ้ยใสใสเอาเบิ่งดู
Wow.
ถืออีหลีบ่ หวยถูกอีหลีเลยเนาะเสื้อยายโลดเสื้อยายโลดนี่นะ ถูกอีหลีเนี่ยเก้าศูนย์เนี่ยเก้าศูนย์เนี่ยถูกอีหลีเอาเบิ่งเบิ่ง ยายยาย ยายถือสองโตด้วยนี่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งโอ้ย ดีใจปะว่าปั่นรางวัลที่หนึ่ง นางก็คิดว่ามันย้ายนี่ ถูกรางวัลที่หนึ่งเสียได้เดี๋ยวนี้โอ้ยดีใจโพดดีใจโพดเด้อ โอ้ย กันนั่นล่ะยายถูกอีหลีสองตัวน่ะเก้าศูนย์น่ะนะถูกอีหลียิ้วไปบอกพยาบาลไว้ไว้ไปบอกพยาบาลประกาศให้ยายเนี่ยว่ายายถูกหวยเร็วๆเร็วๆเร็วๆไปบอกพยาบาลเนี่ยเด้อเร็วๆโอ้ยโอ้ยสร้างว่าแท้ ถูกเลขสองตัวสิไปบอกพยาบาลประกาศว่านี่แหม โว้ยบ่ไปแล้วอายคน เฮ้ย ยายบอกเองโลด นางบ่ไปดอก เอ้า ไปขึ้นเงิน สร้างว่าแท้ดอกว้าย อายคน